โอ้โห สวัสดีครับทุกคน ที่สนามช้าง International Circuit นะครับ วันนี้ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษนะครับ แล้วก็ Exclusive จริงๆสำหรับ สื่อมวลชนนะครับ แล้วก็มีเป็นอินฟลูเอนเซอร์บางกลุ่มนะครับ ที่ได้รับเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมการทดสอบรถรุ่นใหม่ของ Yamaha นะครับ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลยครับ ผมมาขี่รถคันนี้นะครับ แล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ลงไปขี่แล้วนะครับ โอ้โห ความรู้สึกเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ เอาอะไรก่อนดี รูปทรงก่อน อันดับแรกเลยคือมีดีไซน์ใหม่นะครับ มัน มีเหลี่ยมคมนะครับ มี ความเป็น เหลี่ยมคมมากขึ้นนะครับ shape นะครับ ถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ ถ้าเห็นนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ารถเองนะครับ มีการปรับ windscreen นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ ทางฝ่ายเทคนิคบอกว่าใช้ของเก่าไม่ได้ ใช้รวมกันไม่ได้นะครับ ใช้กับของรุ่นเก่าไม่ได้ นะฮะ ส่วนไฟหน้าก็แบบใหม่นะครับ เป็นตัว X นะครับนะดูดีๆจะเป็นตัว X นะครับ ก็เป็น LED นะครับ ไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตัว X เหมือนกัน ซึ่งไม่เหมือนของเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ เป็น LED ทั้งคันนะครับ เรื่องของหลอดไฟนะครับ นะ ส่วนที่ตอบโจทย์เลย เอาใจคนที่ตัวเล็กเลย คือการดีไซน์เบาะใหม่นะครับ นะฮะ คือมันจะ ขาจะไม่กางลงไปนั่งนะครับ แล้วก็ เท้าแตะพื้นรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นดีไซน์ใหม่ๆนะครับ ที่เอามาตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานเรื่องของการขับขี่การมองเห็นนะครับนะฮะในรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ นะฮะ ส่วนภายในเครื่องยนต์ยังเป็น Blue Core นะครับ 300 cc นะครับ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมที่ ยอดเยี่ยมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรงเรื่องเป็นความประหยัดนะครับ ก็ยังตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ผมคิดว่าผมพอใจกับเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของการใส่เทคโนโลยีชั้นสูงลงมา ในรถขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างผมว่าค่อนข้าง Amazing นะครับ เป็น XMAX Connect นะครับ นะฮะ คำว่า Connect นี่คือ Y Connect นะครับ คือเป็นแอปพลิเคชันของ Yamaha นะครับ ซึ่งจะบอกอะไรหลายอย่างคืออยู่ในรถและอยู่ในรถหลาย ๆ รุ่นของ Yamaha ด้วยนะครับ ซึ่งตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะครับ ไม่ว่าการจะดูเรื่องของ ระยะการ service นะครับ รวมถึงค่าประหยัดเชื้อเพลิง หรือว่าอะไรต่างๆ นานา ตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกคือเรื่องของโหมดฟังก์ชันที่จะใช้งานนะครับต่างๆที่ใส่เข้ามาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รับสาย นะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อกับบลูทูธเพื่อที่จะฟังเพลงนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยบอกสถานะของรถ บอกนู่นนี่นั่นทุกอย่าง ซึ่งจะแสดงผลที่หน้าจอนะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอสีนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Navigator นะครับ ซึ่ง Yamaha ได้ร่วมมือกับทาง Garmin นะครับ แล้วก็ ผนึกเข้ามาเรื่องของการใช้งานแผนที่นะครับ ซึ่งแสดงผลที่หน้าจอแดชบอร์ดแสดงแผนที่นะครับ ในขณะเดียวกัน สามารถสลับหน้าจอได้ แล้วก็ใช้โหมดอื่นๆ จะปรับตั้งค่าหรือว่าจะเปลี่ยนเพลงจะอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับการใช้งานรถ มากพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ต้องการรถคันหนึ่งไว้ ไปไหนมาไหน คือไม่ต้องกลัวหลงแล้ว มี ตัวนี้เข้ามาช่วย รวมถึงการเชื่อมต่อบลูทูธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงนะครับจะใช้ headset อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ ก็คือเราไม่ต้องถือโทรศัพท์ละหรือไม่ต้องแบบการจะเปลี่ยนเพลงหรือว่าอะไรเราสามารถทำได้ที่ตัวรถเลยนะครับ ครับและสำหรับทริปนี้นะครับที่ได้มาทดสอบรถนะ XMAX นะครับ New Connected นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับ ให้เกียรติพวกเรานะครับ เข้ามาร่วม ขับขี่นะครับ รับฟังข้อมูลรถใหม่ ๆ นะครับ ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับ